จ๊ะเอ๋ มานี่ มานี่เลย มานี่ ขี้ขลาดก็กลับมานี่ แบทแมน มานี่ มานี่เร็ว เด่น ทำไมไม่สนใจ ทำไมไม่สนใจ อุ้ยกระรอก อ๋อ มองกระรอก อ๋อ มองกระรอก โอ้ย คิดว่าดูอะไร กัด นั่น ทิ้งลูกพี่ได้ไง กัด ลูกพี่เลยยืนมองกระรอกแก้เขินเลยเนี่ย เฮ้ย พวกทิ้งอะ สหายทิ้ง แมน ดูกระรอกเหรอ นู่นน่ะ โอ้ กระรอก อุ้ย อุ้ย กระรอก เฮ้ย กระรอกวิ นี่ก็ ตุ๊กตา ตุ๊กตา